สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐกสินกันต่อนะครับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองไวหม่อนะครับวันนี้สถานการณ์อย่างร้อนนะครับกองทัพกสิน เค ไอ เอ ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับทางกองทัพกสิน เค ไอ เอ กองกำลัง PDF กำลังพลหนึ่งร้อยนายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของท่านพม่าคาเมยาที่สองเก้าเจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองไวหมอกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง PDF นะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง กองกำลัง เค ไอ เอ และกองกำลัง PDF นะครับได้โจมตีด้วย อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองไวหมอ ขณะเดียวกันท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับท่านพม่ายิงตอบโต้เลยปืนใหญ่นะครับปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบปืนคอแปดสิบเอ็ดและแปดสิบสองนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่ กองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง PDF นะครับยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน กองกำลัง PDF และกองทัพกสิน เค ไอ เอ กำลังพลมากกว่านะครับกำลังพลหนึ่งร้อยนายกำลังพลมีมากกว่าอาวุธก็เหนือกว่า ขณะเดียวกันท่านพม่าคามยาที่สองเก้าเจ็ดนะครับมีกำลังพลหกสิบนายนะครับไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพกสิน เค ไอ เอ เอาไว้ได้หลังจากที่มีการปะทะกันหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับในพื้นที่เมืองไวหมอรัฐกสิน กองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง PDF กำลังพลมากกว่านะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับท่านพม่าต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากถูกกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง PDF นะครับได้ปิดเส้นทางเอาไว้ทุกเส้นทางนะครับท่านพม่า ไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบในพื้นที่รัฐกสินได้ ในเวลาต่อมาท่านพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับในพื้นที่เมืองไวหมอรัฐกสิน กองทัพกสิน เค ไอ เอ นะครับได้พบศพท่านพม่าได้เสียชีวิตแปดรายได้รับบาดเจ็บหกรายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกัน หนึ่งชั่วโมงกว่าในพื้นที่เมืองไวหมอรัฐกสิน ทางฝั่งของกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง PDF นะครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย กองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง PDF นะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของท่านพม่าเอาไว้ไล่เป็นจำนวนมากนะครับตั้งแต่ที่ท่านพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ฐานพม่าคำยาสองเก้าเจ็ดนะครับเข้ามาตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองไวหม่อนะครับระยะเวลาสิบกว่าปีนะครับก็ถือว่า มาอยู่อย่างยาวนานครับพี่น้องครับวันนี้ก็สิ้นสุดท่านพม่านะครับในพื้นที่เมืองไวหม่อนะครับกองทัพกสิน เค อาร์ เอ กองกำลัง PDF นะครับจะดูแลพื้นที่ต่อไปนี่ก็เป็นการปะทะกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองไวหม่อรัฐกสินนะครับกองทัพพม่าและกองทัพกสิน เค อาร์ เอ ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ครับเรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองตอเมียวนะครับอยู่ในเขตภูมิภาคนะครับวันนี้กองกำลัง PDF กำลังพลห้าสิบนายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีหนักนะครับฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ฐานทัพของทหารพม่านะครับคำยาที่ห้าศูนย์สี่นะครับซึ่งเป็นฐานทัพขึ้นที่เร็วมีกำลังพลประมาณสามสิบนายถูกกองทัพกองกำลัง PDF นะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีหนักในพื้นที่เมืองตอเมียว เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันนี้นะครับทางกองกำลัง PDF กำลังพลห้าสิบนายนะครับได้บุกเข้ามาปิดล้อมโจมตีหนักฐานทัพของท่านพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ กองกำลัง PDF นะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทางนะครับในพื้นที่เมืองตอเมียวโจมตีด้วยปืนกล อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง ขณะเดียวกันกองกำลัง PDF ยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ทางพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่เมืองตอเมียว กองกำลัง PDF กำลังพลมากกว่านะครับอาวุธก็เหนือกว่านะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ทางพม่ามีกำลังพลน้อยกว่านะครับคำยาที่ห้าศูนย์สี่นะครับมีกำลังพลประมาณสามสิบนายนะครับถูกกองกำลัง PDF เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก การปะทะกันในพื้นที่เมืองตอเมียวนะครับได้ใช้เวลาสี่สิบกว่านาทีนะครับกองกำลัง PDF นั้นกำลังพลมีมากกว่านะครับเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักท่านพม่าไม่สามารถที่จะต้านทานกองกำลัง PDF เอาไว้ได้นะครับมันจะได้มีการปะทะกันสี่สิบนาทีนะครับในพื้นที่เมืองตอเมียวเขตภูมิภาค ในเวลาต่อมานะครับทางกองทัพพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับหลังจากที่ถูกกองกำลัง PDF ไล่เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองตอเมียวเขตภูมิภาค หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองกำลัง PDF ไล่เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพทหารพม่าได้เสียชีวิตสี่รายได้รับบาดเจ็บห้ารายนะครับหลังจากได้มีการปะทะกัน สี่สิบนาทีนะครับในพื้นที่เมืองตอเมียว ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จสามารถยึดฐานทัพของทหารพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เมืองตอเมียวเขตภูมิภาค กองกำลัง PDF ยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของทหารพม่าเอาไว้ได้จำนวนหนึ่งนะครับหลังจากที่ทหารพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป วันนี้สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองต่อเมี่ยวนะครับกองกำลัง PDF และทหารพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องแทบทุกวันครับนะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมินคานเขตรัฐมันตะเลนะครับวันนี้กองกำลัง PDF ได้รับรายงานจากสายข่าวนะว่าจะมีขบวนรถทหารพม่าออกมาจากพื้นที่เมืองมินคานนะครับเข้าไปอย่างพื้นที่เขตรัฐมันตะเล เมืองมินคานนะครับอยู่แถวนอกเมืองเขตรัฐมันตะเลนะครับวันนี้ทางสถานที่กองกำลัง PDF ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับก็จัดกองกำลังกำลังพลหกสิบนายนะครับไปวางกับดักระเบิดเอาไว้หลายจุดนะครับไปหลักซุ่มโจมตีข้างทางนะครับทางออกไปจากพื้นที่เมืองมินชานเขตรัฐมันตะเล เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกานะครับขบวนรถทหารพม่าก็มาถึงนะครับกองกำลัง PDF ได้โจมตีด้วยทุ่นระเบิดนะครับ อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกาย อีกหลายชนิดนะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับฐานทัพของทหารพม่า ที่เข้ามาอย่างพื้นที่เขตรัฐมันตะเล กองกำลัง PDF นะครับได้โจมตีอย่างหนักนะครับได้ใช้ อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับได้ยิงถล่มขบวนรถทหารพม่านะครับมาล่อยกันสองคัน ขณะเดียวกันทหารพม่าก็เลยยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก ในพื้นที่เมืองมินคานเขตรัฐมันตะเล กำลัง PDF กำลังพลมีมากกว่านะครับกำลังพลหกสิบนายนะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง กำลัง PDF กำลังพลเป็นจำนวนมากนะครับเลยเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่กำลังพลอีกสี่สิบนายนะครับทำให้กองกำลัง PDF กำลังพลมีมากกว่านะครับโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองมินคานเขตรัฐมันตะเล ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ ขณะเดียวกันท่านพม่านะครับขบวนรถไปเหยียบกับดักระเบิดของกองกำลัง PDF นะครับที่วางกับดักระเบิดเอาไว้หลายจุดนะครับส่งผลให้ขบวนรถได้รับความเสียหายสองคันนะครับส่งผลให้ท่านพม่า ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองกำลัง PDF ไล่เข้ายึดพื้นที่นะครับไล่พบขบวนรถท่านพม่าได้รับความเสียหายสองคันนะครับท่านพม่าได้เสียชีวิตยี่สิบห้ารายได้รับบาดเจ็บ สิบกว่ารายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองมินชานเขตรัฐมันตะเล วันนี้นะครับกองกำลัง PDF ก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถสกัดขบวนรถท่านพม่าไว้ได้นะครับทำให้ท่านพม่านั้นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนับสิบรายนะครับในพื้นที่เมืองมินชานเขตรัฐมันตะเล ของกำลัง PDF ยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของท่านพม่าเอาไว้ได้เป็นจำนวนหนึ่งนะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปวันนี้นะครับกองกำลัง PDF ในพื้นที่เมืองมินขานเขตรัฐมันตะเลนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถสกัดขบวนรถทหารพม่าเอาไว้ได้นะครับทำให้ขบวนรถทหารพม่าไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้นะครับวันนี้สถานการณ์ร้อนระอุนะครับและมีการปะทะกันอย่างหนักและดุเดือดในพื้นที่เมืองมินชานเขตรัฐมันตะเล ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถสกัดขบวนรถทหารพม่าเอาไว้ได้นะครับในพื้นที่เมืองมินชานเขตรัฐมันตะเล นะครับเรามาดูข่าวต่อมานะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับวันนี้กองกำลัง PDF นะครับได้ตั้งจุดตรวจนะครับสกัด ท่านพม่านะครับพยายามที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เขตภูมิภาคสกาย นะครับเรามาดูข่าวต่อมานะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับในพื้นที่เมืองทาแบะเขตภูมิภาคสกายนะครับเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีกองกำลัง PDF นะครับได้ตั้งจุดตรวจนะครับสกัดท่านพม่านะครับป้องกันท่านพม่านั้นแอบเสริมกองกำลัง และขนเสบียงอาหารเข้ามาอย่างพื้นที่ในเมืองทาแหวเขตภูมิภาคสกาย ที่ผ่านมานะครับมีท่านพม่านั้นแอบเสริมกองกำลังและ ปลอมตัวมากับพี่น้องชาวบ้านนะครับวันนี้กองกำลัง PDF นั้นมีการ ตั้งด่านสกัดรถทุกคันนะครับมีการตรวจค้นยานพาหนะของพี่น้องชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ ตรวจทุกคันนะครับกองกำลัง PDF นะครับทางเข้าเมืองทาแหว เขตภูมิภาคสกาย กำลัง PDF นะครับวันนี้ได้ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่านะครับก็ไม่พบสิ่งผิดปกตินะครับไม่มีท่านพม่าปลอมตัวมาแต่อย่างใดนะครับมีแต่พี่น้องชาวบ้านนะครับที่เข้าออกเมืองทาแบะเขตภูมิภาคสกายนะครับวันนี้ก็มีการตั้งด่านตรวจค้นอย่างเข้มงวดนะครับกำลังพลหกสิบนายนะครับได้ตั้งด่านทางเข้าเมืองทาแบะเขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง PDF ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองทาแบเขตภูมิภาคสกายนะครับมีกำลังพลสามร้อยนายนะครับก็ถือว่ามีกำลังพล จำนวนหนึ่งครับพี่น้องครับแต่ก็ไม่มากพอนะครับที่จะโค่นล้มท่านพม่าในพื้นที่เมืองทาแบได้นะครับในพื้นที่เมืองทาแบก็มีฐานทัพของท่านพม่าอยู่บางส่วนนะครับซึ่งเป็นฐานใหญ่นะครับกองกำลัง PDF ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าโจมตีเข้ายึดได้นะครับวันนี้ก็ทำให้สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองทาแบะที่ผ่านมานะครับกองกำลัง PDF และท่านพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องแทบทุกวัน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ